สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับของงวดวันพุธที่ 30 เมษายน 2568 นะครับงวดสุดท้ายของเดือนเมษายนนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับงวดวันที่ 28 วันจันทร์ 28 นะครับ สูตรทั้ง 4 สูตร สูตรหลักนี่เข้าทุกสูตรนะครับ แต่ว่ามันตัวจับประกบเวลาจับคู่กันแล้วมันไม่ได้นะครับนี่ตัวนี้ก็มา 2นี่มา 2 ตัวชนกัน มันชนกันทั้ง 2 สูตร ตัวนี้มา 7 มาทั้ง 0 ส่วนสูตรที่ 3 มา 2 ตัวนี้ก็มา 0 นะครับนี่สองตัวนี้ก็มา 0 ถ้าจับนี้ใส่ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่เคยจับสูตร 1 กับสูตร 2 ใส่กันก็เลยไม่จับนะครับ แล้วก็หลักร้อยในหลักร้อยนี้ก็มีอยู่คู่หนึ่งนะครับ ก็มี0ขีดไปอยู่ 9 กับ 0 นะครับ แต่ว่าไม่ได้จับใส่มันมาคู่กับ 2 นะครับ นี่ก็มาคู่กันมาคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็สูตรมันเข้า แต่เราจับไม่ได้นะครับ จับไม่ได้ ก็ดวงยังไม่ดีนะครับ ดวงยังไม่ดีนะครับ ก็ถือว่าดวงไม่ดีจับไม่เข้าให้ FC นะครับ ก็ตัวเลขอาจจะเห็นไปแล้ว แต่ว่าท่านก็จับลองดูนะครับ จะจับตัวไหนคู่ไหนเด่นนะครับเอาก็ไปต่อในวันพุธก็แล้วกันนะครับ วันพุธนะวันพุธนะครับ <coughs> เอาสูตรนี้ก่อน สูตรหลักนี้ก่อนนะครับ สูตรหลักนี้สูตรที่1นะครับ สูตรที่1ได้2 3 4 5 สูตรที่2ก็2 3 4 5 เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ 3 7 8 9 0 และก็สูตรที่ 4 ก็ได้ 4 กับ 5 ได้ 4 กับ 5 เราจะจับอย่างไงนะครับ เอาจับก่อน จับอะไรก่อนก็จับนี้แหละครับ จับ 1 กับ 2 ใส่กันก่อนนะครับ จับ 1 กับ 2 ใส่กันก่อน มันก็จะได้ 2 2 2 3 2 4 2 5 3 2 3 3 3 4 3 5 4 4 3 4 4 4 5 5 2 5 3 5 4 5 5วันนี้มันก็ดีหน่อยตัวเด่น 4 5มันมาชนนะครับตัวเด่น 4 5มันมาชน สุดหลักที่ นี่แหละนะครับ ชนสุดหลักที่ 4 5มันก็น่าจะง่ายขึ้น ติด 4 ติด 5นะครับ ติด 4 ติด 5ติด 4 ติด 5ตัวไม่ติดก็ไม่เอา นะครับ 4 5นี้ ถ้าจะเอาตัวกันด้วยก็จับใส่ 7 8 9 0ด้วยเหมือนเมื่อกี้มันมาที่ จับวัดกันคู่นี้ได้นะครับ จับวัดกันได้ แต่ว่าในที่นี้ก็จะไม่จับนั่นแหละนะครับก็จะเอานี่แหละนะครับ เอาแค่1กับ2จับวัดกัน นะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไม่เอา ดูหลักร้อยก่อนนะครับดูหลักร้อยก่อนในหลักร้อย สูตรหลักร้อยผมนะครับมันมา2ตัว หลายงวดแล้วนะครับวันนี้ได้ที่ 4 5 6 7 8 9อ่ะ4 5 6 7 8 9ถ้าดูลักษณะนี้มันจะมาทางนี้นะครับนี่7 8 9มันจะมาทาง7 8 9นะครับมันจะมาทาง7 8 9ก็จับ4กับ5ใส่7 8 9นี้นะครับ4เป็นฝ่ายกันนะครับตัวนี้เป็นฝ่ายกันเอาจับข้างล่างนี่แหละจับข้างล่าง มัน4กับ5เด่น นะครับ4 7 4 8 4 9เอาอยู่ในนี้นะครับ5เอา4 5ด้วยกันด้วยคู่หนึ่งเลย4 5มันมีมีแล้วไม่ต้องเอามาอีกเขียนอีกนะครับเอาก็เป็น5 5 7 5 8 5 9มีเท่านี้นะครับไม่น่าจะเกินนี้แหละนะครับเพราะว่า ฝั่งนี้เป็นฝั่งกันนะฝั่งกันคือตัวที่มันมาชนอยู่ในนี้นะครับชนหลักร้อยนี้6ตัวนี้มา1คู่ ตัวที่มันมาชน ก็จะเอา4กับ5ไปจับใส่7 8 9อยู่ในนี้นะครับ7 8 9ก็จะได้4 7 4 8 4 9 5 7 5 8 5 9เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ เพิ่มเข้ามาอีก ถ้ามันมาแค่หลักเลขเด่นนะตัวชนก็จะเป็นฝ่ายนี้แหละข้างล่างนี้4 6ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจับตามปกติเฉยๆนะครับจับตามปกติแล้วตัดตัวชนด้วยนี้นะครับมันก็จะได้ ตามนี้ถ้าเอานี้6อันนี้ก็เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8คือเอาแค่นี้เลยนะครับแค่นี้ฝั่งนี้มันตัวกลับอยู่แล้ว8 9 10 11 12 13 14 14ตัวนะครับ ก็อันนี้มันเป็น16ชุดเต็มมันก็เหลือ14ตัวชุดนะครับ14ไปกลับได้อยู่นะคู่นี้ก็ได้อยู่ชุดนี้ได้นะครับชุดนี้ได้อยู่ ก็คือเอาตัวฝั่งนี้เอาในกรอบนะ เอาในกรอบนะครับเอาในกรอบนี้ กับกรอบล่าง กับกรอบล่างนะครับ มันเป็นไปกลับแล้วนะครับมันก็จะเหลืออันนี้8ตัวอันนี้ก็6ตัวเป็น14นะครับก็ได้แล้วละเท่านี้พอ นะมันมีตัวที่มันไปชนกันอยู่ตัวเปิ้ลหามก็มี44กับ55นะครับ44 55ก็จับแล้ว นะก็มีแค่นี้นะครับตัวเด่นนะครับตัวอื่นไม่เอาแล้วนะครับก็ตัดให้แล้วก็จะมีประมาณนี้ ในชุดนี้ นะครับในชุดที่1นี้ในชุดหลักทีนี้ ชุดที่มี15ตัว นะเอามาให้ดูต่อชุดที่มี15ตัว นะครับได้นี้แล้วนะครับ ก็มี3 4 3 6 3 8 3 0 3 2 4 4 4 6 4 8 4 0 4 2 4 5 5 4 5 6 5 8 5 0 5 2มันมีชนไหม นะครับเอาลองดู มันชนตัวอะไร เอาฝั่งนี้ นะครับถ้ามันชนกัน3 4เอา3 4ฝั่งนี้ตัวชนนะครับ3 4วงไว้ฝั่งนี้นะครับ3 4ชน3 6ไม่ชน3 8ไม่ชน3 0 3 2ไม่ชน4 4ตัวนี้ชน4 4นะครับนี่4 4ชน4 5 4 5มี4 5 5 4 4 5 5 4ตัวเดียวกันนะครับ4 5 5 4ชนตัวเดียวกัน4 6 4 8 4 8 4 8อยู่ข้างล่างนี้ชน นี้48ชน48 58ชน58 59ไม่ชน ครบมีแค่นี้นะครับ ตัวชน2สูตร ตัวชนที่2สูตรนะครับก็มีแค่นี้ มีอะไรอีกดูแต้มดูอะไรแต้มมันเข้าไหมเมื่อกี้ แต้ม2ตัวล่าง เมื่อกี้ออกที่07แต้ม7แต้ม7ไม่มีแต้ม7หลุดไป วันนี้เข้าอะไร แต้ม7เหมือนเดิม2 3 4 5แต้ม2 3 4 5 8 9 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 4 8 8 9 9 2 3 4 5 8 9 แต้ม2แต้ม2 3แต้ม3เอา มีแต้มเด่นอยู่ ตัวที่เข้าแต้มจะไฮไลท์นะครับตัวที่เข้าแต้มจะไฮไลท์ ตัวเป็น4 4 5 4กลับด้วยนะครับ4 8 5 8เอาได้4ชุด ได้4ชุดนะครับได้4ชุด <coughs> เอาสรุปก็ นี่แหละตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น เบิ้ลหามได้อยู่54ได้ สวยดีนะครับ54ตัวเด่นเลยนะครับ ถ้ามันเป็นบนก็จะนี่แหละ789จะเป็นหลักร้อยให้7890จะเป็นหลักร้อยให้ หรือนี่แหละ789โดยเฉพาะ789จะเป็นหลักร้อยให้ถ้ามันมา54นะครับ48 48 48 58อ่ะ ก็ เหลือ4ชุดหลักนะครับในกรอบ นะตามก็ตามในกรอบนี้ตามในกรอบนี้ด้วย นะครับตามในกรอบ ตามในกรอบ ตัวที่อยู่นอกกรอบชนกัน ไม่เอานะครับไม่เอา หรอก4ชน4 5ก็ช่างนะครับ4 2ชน5 2ชน ก็มีเพิ่มนี่แหละ4 2 5 2มีแค่นั้นอ่ะ3 2 3 2 4 2 5 2เพิ่มอยู่ มีอยู่2ชุด3ชุดที่ชนกันนะครับที่ชนกันแต่ว่าไม่เอา52มันยังไม่ถึง2 4 2อ่ะโอเคนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับวันลาวพัฒนาวันที่30วันพุธนะครับ30เมษายนนะครับชุดหลักๆชุดเด่นๆนะครับเบิ้ลหามก็44นะครับแล้วก็45 48 58นะ4ชุดหลักๆนะครับ4ชุด ตัดให้แล้วนะครับถ้างั้นก็ถ้ามีตัวกันในกรอบ2กรอบนะครับอ่ะ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ